แดดร้อนจัด เราก็เตรียมพร้อมเลย อันนี้ตรงเคาน์เตอร์นะคะ ล็อบบี้ของโรงแรม ก็ใช้ได้ ราคาย่อมเยาวความสะอาดก็ตามสภาพของราคานะคะ เนี่ย ก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วย เดี๋ยวรีวิวให้ดูนิดนึงค่ะ มีทั้งหมด น่าจะเจ็ดแปดชั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์ นี่เป็นเมนูอาหารนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะสะดวกที่จะทานอาหารของโรงแรมหรือเปล่านะคะ อันนี้ดู นี่ก็เป็นหนึ่งชุดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกก็จองเฉพาะข้าวห้องพักก็ได้นะ ไม่ต้อง เอ่อ เราไม่ต้องรับเมนูอาหารก็ได้ ก็ ก็สะดวกอีกแบบนะคะ บางทีคนมีธุระเช้าๆ ต้องการต้องการที่จะไปออกไปเที่ยวตั้งแต่เช้าก็ไม่ต้องกังวลกับอาหารมื้อเช้าเนาะ อันนี้เป็นโซนจอดรถนะ ก็กว้างขวางนี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเค แสงจ้ามากเลย ก็อย่าอยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองนะคะนี่ตัวอาคารมีทั้งหมดประมาณห้าชั้น เอ๊ะ มารับเราหรือเปล่า นี้มารีวิว นี่ ชอบมาก ไอตัวเล็กๆ แต่ก่อนก็จะชอบมากเลย ที่มีสระว่ายน้ำ ก็ถือว่าโอเคนะคะเนี่ย มีไว้ให้บริการ เอาดูโซนไหนอีกนะ เขาจะมีตัวทั้งหมดสองอาคารนะ ตัว อ่า ถ้า ถ้ามาใหม่ ถ้าวันที่เราเช็คอินนะ เราต้องไปเช็คอินที่ล็อบบี้อาคารแรกนะคะ ตรงโน้น ยียี่ อ๋อ เขามารับแขก ตัวแท็กซี่ อ๋อ น่าจะมารับเราปะ คุณลูกสาวเป็นคนเรียกแท็กซี่ อืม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  อืม รอสักครู่นะคะ พอดีลืม ผ้าคลุม เอาให้กดตรงนี้ออโต้ค่ะ กดตรงนี้นะคะ นี่ชื่อโรงแรม เราก็จะมี อ่า ใบ certificate นะคะ อันนี้เป็นอาคารที่หนึ่ง ถ้าเช็คอินต้องไปที่ อาคารที่สอง อันนี้เขาจะให้เฉพาะ staff only มีเซเว่นเล็กๆ นี่ค่ะ ถ้าหิวก็ มารับบริการได้เลย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไป งานรับปริญญานะคะ เจอกันค่ะ